สวัสดีครับพี่น้องผองเพื่อนที่น่ารักทุกคนและผู้ปกครองที่เคารพทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของ ARMdotexe กับเกม Microvolts Recharged จากทีมผู้พัฒนาหรือว่ากลุ่ม Developer เนี่ยก็คือกลุ่ม Masangsoft นะครับผมจำได้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยเกมนี้เนี่ยชื่อว่า Toys War นะครับเคยเปิดให้บริการในประเทศไทยด้วยนะแต่ณปัจจุบันนี้เนี่ยน่าจะกลายเป็นเซิร์ฟเวอร์ของต่างชาติไปแล้วนะครับแล้วก็เอามาเปิดในชื่อใหม่นะ อันนี้ก็เป็นเกมที่เรียกว่าอยู่ คู่กับคนไทยมานานมากนะสมัยตอนที่มันเป็น Toys War เนี่ยผมก็ได้เล่นอยู่ระยะหนึ่งเลยนะ แต่แบบว่าไม่ได้เล่นมานานมากแล้วจนสภาพเนี่ยน่าจะ ไม่สามารถที่จะ ไปวุ่นวายอะไรกับใครได้นะตอนนี้แต่เราก็มาเล่นเพื่อความสนุกนะนี่คืออะไรอ่ะตัวละครเขามีให้เลือกด้วยนะผมเลือกเป็นตัว พ่อหนุ่มผู้ชายคนนี้มา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้าว อ่ะสู้กันหมดเหรอ กรีดกราดเออไฟกันหมดเหรอเนี่ย ยิงอย่างวุ่นวายเดี๋ยวก่อน แป๊บนึง เราขอลดเสียงนิดนึง เสียงมันดังเกินไป โอ้อันนี้เป็นเป็นห้องแบบ ไฟแบบ ยาวๆนะฮะไฟรัว อะเฮือ สองพัน damage เลยเหรอทีเดียว โคตรตึง อะฮือเจอลูกซอง ผมบอกเลยว่ามาเล่นใหม่ๆเนี่ยเจอผู้เล่นที่เขาแบบว่าเป็นเซียนด้านการเล่นมานานแล้วเนี่ยเราเนี่ยจะเป็นเหมือนกับ newbie player เลยนะ เป็น newbie player ที่แทบจะไม่มีโอกาสได้ฆ่าใครอ่ะ คือตายอย่างเดียวอ่ะ มาเพื่อตายเลยนะฮะ เอ้ยเป็นไงล่ะ ฮะ มาดูถูกเราเหรอแม่สาวน้อย โอ้โหปืนสไนไม่น่าใช่ทางของผมเลยอ่ะ โหเขาสู้กันบวกกันอย่างเดือดดาลเลยฮะ แล้วผมนี่ เป็นเรียกว่าแทบจะเป็นผู้ไม่มีประสบการณ์เลยนะ เขาก็ยังอุตส่าห์ทำให้เล่นกับเวอร์ชั่นใหม่ได้นะ เอ้ย เฮ้ย โอ้เฮือ <laughs> นี่มันเกมสำหรับการ deathmatch deathmatch ระดับเทพ เดี๋ยวเดี๋ยวคือเราต้องโดดอ๋ออุ้ย หน้าสั่น เขามีปืนเฉพาะของตัวเองด้วยใช่ไหมผมยังงงอยู่เลยนะ เราเอาบาซูก้าสอยเลยดีกว่าปั๊ม ปั๊ม ปั๊มโอ๊ย เต็มหน้า นี่มัน Half-Life ชัดๆดูยังไงก็ Half-Life เลยฮะ โคตรใช่ เอาละไม่รู้อะไรทั้งนั้นอะสอยก่อนละ ยิงโดยิงมันโดนยากก็เอาบาซูก้าสอยไปเลยแล้วกันเนาะใช่ไหม <laughs> ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย เพิ่งจะเข้ามาเขาบวกกันอยู่เนี่ย เฮ้ย อย่างน้อยเราก็ได้ไปสามคิวนะครับ โอ้โห คือแบบอย่างเดือดอะ นี่มันเกมแห่งการชุลมุนวุ่นวาย เวลร้อยห้าสิบเจ็ด นี่ผมเวลหนึ่งนะเนี่ย คือแบบว่า มาเพื่อ อันนี้มันไม่มี limit level แน่เลยผมว่า คือแบบว่าใครเล่นก็ได้นะ มันก็เป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่ ย้อนความหลังได้ดีนะ ย้อนวันวานได้ดีมาก แต่เกมที่ผมคิดถึงแล้วก็อยากให้เขาแบบว่าทำเป็นเซิร์ฟเวอร์ลง Steam จริงๆเนี่ย น่าจะเป็น เอส โฟร์ League นะ เกมนี้ก็สนุกนะครับ แต่ผมมองว่า เอส โฟร์ League เนี่ยมันมีระบบค่อนข้างเยอะเลยแหละ แล้วตอนนั้นเนี่ย สมัยที่ผมยังได้เล่นเนี่ยมันก็ถือว่าเพลินมากนะ อ้าว แล้วยังไงอ่ะ คือยังไงอ่ะ อ๋อ อ้าว ต้องกด exit ก็ไม่บอกปะโถเอ้ย รอไปดิ Free for all อืม อันนี้คือโหมดใช่ไหม เฮ้ย เราไม่ต้องกลัวครับ การต่อสู้นั้น นี่ โอ้ พี่แซลมอน นัดเดียวเข้าหัวเลย โคตรแม่น เล่นมากี่ปีแล้วครับพี่ ถามจริง แปม แปม แบม แบม เฮ้ย โอ๊ย โคตรฮาร์ปไลท์ ไปกันอยู่ตรงไหนครับ เดี๋ยว บัม เอ้ย ฮิตโตะ มันขึ้นฮิตแต่มันไม่ตายไง เอ้ย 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 โอ้ย เอาปืน อือหือกระสุนหมด ป้าเอ๋ยยิงสะเพลินเชีย มันต้องได้แหละ เชื่อผมดิ ฮะ ระดับนี้แล้วอ่ะ เขาเรียกว่าระดับเซียนนะครับ เซียนถามหา เซียนถามหา อืม จรวดเหรอจ๊ะ เฮ้ย โอ้โห ยิง อ้าว บาซูก้า launcher ไปดีครับ อะไรไม่ โอ้โห shotgun อัดข้าง ตายกันเร็วมาก เร็วยิ่งกว่า Counter Strike อ่ะ นัดเดียวหน้าสั่น เออ มันต้องได้แหละ ปืนยิงไม่โดน เอาค้อนทุบเลยแล้วกัน ฮะ เรามันผู้เล่นสายเกลี้ยวกราดอยู่แล้ว ไหนอะไหนอะ อยู่ไหนกันอะ อุ้ยเขาบวกกันยับเลยครับ มันก็มันดีนะ โอ้ยจุ๊บ ตัวละครสาวๆเนี่ยตึมนะ บอกเลย โอ๊ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ เฮ้ยทำไมเขามีของอะไรกันไม่รู้เต็มไปหมดเลยอ่ะ สวยน่ารักทั้งนั้นเลยครับ อะไรล่ะเฮ้ยอ๋อเฮ้อ อยากให้เขาล็อกอาวุธเริ่มต้นได้จังเลยอ่ะ <laughs> โอ้โห เอ้ย อย่างน้อยก็ฆ่าได้สามนะ ถึงแม้ว่าจะตายยับ เนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวพอไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะเริ่มเก่งขึ้น เก่งขึ้นนะ ตอนนี้เราเลเวลสองแล้ว แต่ผมว่าเสียงมันยังดังไป เสียงมันเป็น มันเป็นเกมที่เสียงดังมากครับ ลดหน่อย ลดหน่อย เออ อย่างน้อยมันกี่คนก็เล่นได้นะ ก็ยังถือว่าโอเคนะ มันเลือกอุปกรณ์อะไรงี้ได้ไหมอ่ะ ไม่ทันละ เอ้ย เอ้ย ปะปะเฮือ ตายโคตรเร็ว ซัดกันแบบ อย่างนัว โอ้โห มีสเต็ปกระโดดซะด้วย เราโดนใครไม่รู้แอบทรอย ไม่น่าใช่ศัตรูที่สู้กับเราอยู่ อือหือ เขานับ damage กันยังไงอ่ะ ผมอยากรู้จังเลยอ่ะ ทำไมผมรู้สึกว่า damage ผมซอยโล่เขาไม่สำเร็จเลยอ่ะ อ่า ต้องปลิวแล้วล่ะ <laughs> เออ ลุยไป อย่าได้ซี อย่าได้แคร์ อ้าว แรงจัดอ่ะ ผมรู้เลยอ่ะ ทำไมเขาบอกว่า เฮ้ย ทำไมมันเร็วจังวะ อื้อหือ เจอลูกซองไป อ้าว ตายคู่กันไปเลย เขาเรียกว่า double double hit อันนี้โรงเรียนเหรอเนี่ย บวกกันไม่มีเวลาให้คิดเลยครับ อุ้ย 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 อืมสอยดิหลอย เขาเรียกว่าหลอย เขาเรียกว่าหลอย หลอย หลอย รู้จักไหมหลอยอะจ้าหลอย หลอย รู้จักไหม เออเออ นั่นแหละ อาวุธที่เหมาะสมกับผมที่สุดนะครับ คือไอ้พวกนี้แหละ อ้าว โดนทอย โอ้โห อย่า อย่าเลยสไนอ่ะ มันห่างไกลเหลือเกินครับ ปืนนี้เรา เราส่องได้อ่ะ อะจบ หัวแตก เฮ้ย โอ้ย โอ้โห โคตรหาบไหล เอ้ย มันได้ปะล่ะ เออ บะ โอ้โห อยู่ไกลๆนี่อย่าหวังเลยปืนนี้ ห่างชั้นมากครับ โอ้ไม่ อืม อัพจบ มันเป็นเกมที่ฆ่ากันเร็วมากอะบอกเลย ยิ่งยิ่งใครพิวๆเนี่ยอย่างกับดูมเลย <laughs> นึกว่า Doom Slayer ยิงอะไรกันพลิ้วขนาดนี้ โอ้โห และอันนี้คือเริ่มตั้งแต่สงครามแรกเลยใช่ไหม อ้าว ที่สิบเอ็ดอีกแล้วอ่ะ ผมไม่น่าจะไต่ขึ้นไปมากกว่านี้ได้แล้วครับ ดูแต่ละคนนี่น่าจะเป็นผู้ประสาทวิชามาก เชี่ยวชาญในการเล่นเหลือเกิน ดูดิ เฮ้ย แต่อย่างน้อยเราก็พอฆ่าได้บ้างนะ เป็นปะปลายอ่ะ แต่จะสู้คนเลเวลร้อยห้าสิบนี่น่าจะ น่าจะเกินเบอร์ไปเยอะเลย ผมเห็นมันมีห้องอื่นด้วยอ่ะ เดี๋ยวเราลองไปดูห้องอื่นกันก่อนไหม เอ่อ มันออกยังไงอ่ะ back เหรอ อ่า back ได้นะ แล้วก็นี่มีอะไรอ่ะ คือฟาดกันอย่างเดียวเหรอ เขาเล่น เชส โอ้โห โคตรแหลก อะไรครับเนี่ย ทำไมมันแหลกขนาดเนี้ย เฮ้ย โอ้โห นี่มันหมด ไฟกันด้วย อุปกรณ์ประชิดเท่านั้น อะฮืออะฮือ <laughs> ทำไมมันแหลกอย่างเงี้ย มันเกิดอะไรขึ้นครับ frame rate โคตรตก เฮ้ย โอ้โห นี่มันโหมด โหมดยิ่งไม่จะลงใจยิ่งกว่าเดิมอีกอะ เออเฮ้อเขาทุบกันทีเดียวตายเลยอะ ไม่น่าเลยผมหาเรื่องแท้ๆ มันต้องพริ้วอะโหมดเนี้ย เราต้อง เอ๋ยเอ๋ย เอ๋ยเอ๋ยเอ้า โอ้โห นี่มัน Left four Dead มีรีวีพอนทีเดียวตายเลยครับ อย่านะน้อง ไม่เอา ไม่เอา โอ้โห ไอหมอนี่ อะ <laughs> นรกยิ่งกว่าห้องปืนอีก ผมว่าเล่นห้องปืนยังจะดีสักกว่าเลยอะทำไมมันอะไรครับเนี่ย frame rate ผมร่วง โอ้หืมต้นหอมก็มา คือไม่ต้องคาดหวังนะ ผมเนี่ย ขนาดปืนยังยิงไม่โดน จะเอาจอบเอาเสียมไปไล่ฟาดเขาเนี่ย เป็นไปไม่ได้ This is a bad This is a bad condition เฮ้อ เมาส์มันเร็วเกินไปเหรอ หรือ หรือผม หรือผมง่อยเอง อ้าวอ้าว เห็นชัดๆว่าเราวิ่งเข้าไปตีเขาก่อน อะไรครับเนี่ย ยอม ยอมเลยงงเลยอย่างนี้ เจออย่างนี้นี่งงครับ ไม่เป็นไรเรามาให้มาปั๊มแต้มให้เขา ถือว่า เป็นมิตรกับผู้เล่นอื่นนะ เพราะเรานะ่ะเล่นไม่เป็นไง เออ เอ๋ย เอ๋ย บอง บองไปหนึ่งศพ บองไปหนึ่งศพ โดน โดน cover สี่แฉกฟาด หัวแตก มีแต่คนเวลร้อย up ทั้งนั้นเลยอ่ะ พวกนี้คือเขาไม่เล่นเกมอื่นเลยเหรอครับ <laughs> คือทุกคนที่รวมตัวกันอยู่ที่นี่เนี่ย คือไม่เล่นเกมอื่น เล่นแต่เกมนี้เลยใช่ไหมอ้าว บองไปหนึ่งทีเฉย งงดิจ๊ะ เอาปะล่ะ เอาไหมเฮ้ย มี skill มีปั๊มเลือด บองปะล่ะ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมัน มันเหมือนภาพ มันหวาป่ะ มันหวาป่ะฮะ เอาจริงเหรอไอ้โอ้โห เจอประแจฟาดหลังหัว ทีเดียวหน้าสั่น เฮ้ย โอ้ยลอยมา นี่มันฝึกเออ ทำไมเขาฟาดเราทีเดียวตายเลยฮะ ทำไมเราฟาดเขาตั้งหลายทีเขาไม่เห็นตายเลยอะ <laughs> เห็นมีคนบ่นกันอยู่ใน stream นะฮะว่าแบบว่า นี่มันไม่ใช่เกม Pay to Win มันใช้ฝีมือ แต่ว่าก็มีคนหลายๆคนที่เขาบอกว่า ฮะ มีรีวีพอนทุบทีเดียวตายเนี่ยนะ ไม่ไม่ใช่ Pay to Win แล้วอ้าวยังไงอ่ะ คือผมไม่เข้าใจครับตอนนี้ ว่ามันเป็นที่ damage แบบว่าส่วนหรือเปล่า แบบเขาทุบหัว ทุบเข้าหัวทีเดียวตายอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ครับ ครับ ยอมครับ แค่ปืนก็จะยิงไม่โดนอยู่แล้วฆ่าได้หนึ่งตัวนี่ก็ดีแค่ไหนแล้ว ไม่ไหวครับนี้มันไม่ใช่แนว โอ้โห ดูแต่ละคนเวลมาแบบว่าเกรงใจเลย ผมเห็นแล้วแบบ เกรงใจไม่กล้าเล่นต่อเลย เกมมัน hardcore จริงเกมนี้ บิด map Junkyard อ้าว ต่างกันยังไงอ่ะ อ๋อ ตบกันเอง อันนี้คือห้องแรกที่เราเล่นมั้ง นะ อะไรเนี่ย เออ อย่าง อย่างน้อยให้ ให้มีปืนหน่อยเถอะ ผมรู้สึกเกรงใจตัวเองมากเลยครับ เออ ทำไมเล่นอย่างนี้แล้วมันไม่เห็นใครอ่ะ เอ้ย มาถึงก็ได้อ่ะ หนึ่งศพ เขากำลังนัวกันอยู่แบบงงๆ อ๋อ อ๋อ อุ้ย อ๋อ ผมกำลังทำอะไรอยู่ โอ้โห ยิงเขาตั้งนานเจอสไนทีเดียวหัวแตก บ้าเอ๋ย เอา แต่ผมไม่ชินกับระบบการเปลี่ยนอาวุธแบบนี้เลยอะ จริงๆ ต้องยอมอะ เอามาเล่นโชว์นะ โชว์เกม เอาแบบหนุกๆ ให้รู้ว่ามันมีเกมอย่างนี้อยู่ด้วยนะ อยู่ก่อน อยู่ก่อน โอ้โห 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 แหก แหกแหลกลาน ไม่เหลือซาก อ๋อ ยิงโคตรไว โดนได้ไงเนี่ย เออ ผมว่าผมใช้ปืนอะไรไม่ได้เลย นอกจากปืนช็อตกันน่ะ ขนาดลูกซองยังสู้เขาไม่ได้เลย โอเคครับ ยอมแพ้ พวกนี้เขาเซียนชัดๆ เอ้ย ได้เป็นหนึ่งช็อต เออ โอ้โห อย่างพริ้ว เลขห้ากับเลขสามครับ จำไว้ให้ดี เฮ้ย เป็นไงแล้ว ยิง ใช้เป็นอยู่แค่นี้แหละ โอ้ย อ๋อ อ๋อ คือพอหันไปหนึ่งปุ๊บก็จะโดนอีกหนึ่งทันทีเลยอ่ะ เพราะเดธแมทมันเป็นอย่างนี้นะครับ อือหือ จะเจ๋ง จะเจ๋งกันไปถึงไหนเนี่ยครับ ทุกทุกท่าน ทุกทุกท่าน เอ้า ลอยมาโดนสไนตายกลางอากาศเลยจ้า เอ้ย อยู่ดีๆก็ last shot เขาครับ อือหือ อัด อ๋อบ้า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  เบอร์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 อ้าว double kill double kill ได้ยังไงก่อน อ้าวปั๊บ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  เอา เอาดิ มาผมจะมาในฐานะของ Assault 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 ยิงยิงมันเข้าไปยิงยิงจะไปไหนอืมมันต้องเจ็บมันต้องเจ็บเออเออ เราเราเริ่มมีการพัฒนาการนะ อืมเอาบาซูก้ายิง ซ่อนอยู่ข้างบนเหรอซ่อนอยู่ข้างบนเหรอ นี่เราแอบมันหลบอยู่ในรูครับโอ้โหเขาเอาจันตายเลยอะ เถื่อนจัดจัด ดีดตัวเองไปตรงนี้นี่โคตรอันตรายนั่นไง <laughs> นี่มันจุดดักตายชัดๆ มันจะจบเวลาแล้วครับมันจะหมดเวลาแล้ว เอ้ยในที่สุดผมก็มาเหลืออยู่เลขเดียวแล้วอะที่เก้าแล้วครับ รอบนี้ฆ่าไปได้หลายศพ เออรู้สึกเหนื่อยมากชีวิต อารมณ์แทบไม่ต่างอะไรกับการเล่นกันดั้มเลยครับ แต่ต้องใช้ความแม่นยำที่เหนือกว่าแต่มันก็ค่อยเพิ่มมาเรื่อยๆแล้วเห็นไหมเลเวลมันเก็บง่ายแฮะ ตอนแรกผมนึกว่ามันจะเก็บยากกว่านี้นะแต่อันนี้เหมือนเลเวลจะเก็บง่ายอยู่ เราเปลี่ยนตัวบ้างดีกว่าเนาะ
自分だけじゃなくて仲間も守れるようになりたいんだ。
เอ่อเราใช้ตัวผู้ชายละเราใช้ตัวผู้หญิงบ้างก็แล้วกัน
女神様のご加護、女神様のご加護、女神様のご加護。女神様はいつでも一緒です。
เอ้ยเสียงน่ารักอยู่ปะแอเมเลีย ไปลองลุยบ้างดีกว่า ดูซิเปลี่ยนเป็นผู้หญิงแล้วสภาพจะกลายเป็นยังไงครับ
悪を許さないんですから。やめて。こんなところでやられるわけ。
เอ้ยเหมือนจะยิงได้นานขึ้นแป๊บหนึ่ง <laughs> ไม่เกี่ยวหรอก
早くしないと。やめて。
อือหือ เออแต่พอเล่นอย่างนี้ดันไม่แหลกครับ
やられて
อ้าว ผมรู้ว่าลูกปืนเขาสวยมากอ่ะ
早くしないと。やめて。
เออ โอเค ว่าผมจะเล่นแบบตั้งใจเล็งละ อัพ ตั้งใจเล็งตั้งใจเล็งข้างหน้าแต่โดนข้างหลังสอยครับ อ้าว เฮ้ยสไนเกมนี้โกงแท้นี่มัน เอ ดับเบิลยู พี ชัดๆ
やめて。再装填します。
โอ้โห
です。あ、体が消えてゆく。
โอ้โห ปลิว ตัวปลิว อย่างน้อยเราฆ่าไปได้หนึ่งศพละ เออ มันต้องใช้ความเชี่ยวชาญในการเล่นสูงเลยนะ เกมเนี้ย เอ้ย เดี๋ยวก่อน อื้อหือ นี่เราลาสไปได้แล้วหนึ่งศพ
早くしないと。
อ้าว อยู่ดีๆก็ได้ double kill ครับ ก็เรียกว่าช่วงแห่งการปั่นแต้ม อื้อหือ ต้องมีคนที่เครียดแค้นผมกำลังสอยผมอยู่อย่างแน่นอนเลยเนี่ย ทำไมผมยิงเขาแล้วเขาไม่ตายอ่ะ
早くしないと。
เราแอบ เราแอบหลอยจากไกลๆดีกว่า
弾が必要です。
เอาปืนหมด ปืนหมด ปืนหมด เออ ตัวแตก เอ้ย มาใช้รูแบบนั้นไม่ได้ รูนั้นมันเป็นของเรา โอ๊ย พวกที่เขาแบบว่า sniper เข้าหัวเลย หรือว่าแบบอย่างนั้นอะโป๊ะเดียวตายเนี่ย เขาต้องเกิดมาเป็นเกมเมอร์ใช่ไหม ถึงได้ไวได้ขนาดนี้ ได้ที่เก้าอีกแล้วครับ อย่างน้อยก็ไม่ติดอยู่ในสิบนะ เออ ยังรอดอยู่ ยังรอดอยู่ โอ้ เล่นไปเมื่อยมือแท้ ยอม ยอมยกนิ้วให้ เขาเล่นกันไม่เลิกเลยนะเนี่ย สมาชิกหน้าเดิมหมดเลยนะ <laughs> โอเค ก็ถือว่าได้เวลาอันเหมาะสมแล้วนะครับ ที่เราเนี่ยจะสามารถจบคลิปได้นะ อันนี้เมื่อยมืออย่างหนักแล้วนะ ต้องรีบหนีก่อนละ
俺は自分だけじゃなくて。
แต่เกมก็สนุกใช้ได้นะ ถ้าเล่นแบบไม่ซีเรียสอะไรนะ เราก็แบบ เหมือนกับเล่นไปเรื่อยๆอ่ะ เน้นเอาเพลินอย่างเดียวพอ เอ่อ อะไรอ่ะ อันนี้คือใช้เงินเหรอ ไม่ได้ครับ อ๋อ ก็คือมาเปิดหาชุดหาของใช่ไหม skin เหรอ หรือยังไง limit แล้วอาวุธธรรมดากับอาวุธพิเศษมันต่างกันยังไง อันนี้ผมไม่รู้นะ มีรี อ๋อ อันนี้คืออาวุธธรรมดาทั่วไปเลย เอ็ม พี หนึ่งร้อย coin use to receive มัน use ยังไงอะ เฮ้ย ไม่ได้ delete บ้าแล้ว ยูดิ ยังไงกดยูด ใช้ อ่า ได้แล้ว ใช้ เออ มา เอ็ม พี นี่คืออะไร ไม่เกี่ยวอะไรกับ อาร์ ที เลยนะ เอ็ม พี เอามาทำอะไร ชุด อันนี้คือชุดเพื่อความสวยงามแน่ๆ แต่ผมอยากรู้ว่า อาวุธ อ่า โอเคครับ ชัดเจนมากละ ไม่ใช่แน่นอนนะฮะ This is a pay to win แน่ มีเปมี pepper ในหลายเวอร์ชันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชันแบบว่า ยิงเร็ว ยิงแรง ยิงแม่น ยิงอะไรงี้ มีปืนที่แตกต่างกัน แปลว่าปืนดีๆเนี่ย ต้องมี stat ที่สูงกว่าปืนธรรมดาแน่นอน อ่า ใครอยากเล่นก็ลองแวะมาดูนะ ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องผองเพื่อนทุกท่านที่แวะเข้ามารับชมคลิปของทางช่องเรานะครับ เพราะว่าคุณเนี่ยได้กลายเป็นคนสำคัญอีกหนึ่งคนที่ได้ช่วยเหลือช่องของเราไปแล้วโดยที่ไม่ทันได้รู้ตัวเลยนะ ใครยังไม่ได้กด subscribe ก็ฝากกด subscribe ไปด้วยนะครับ จะได้ไว้ติดตามดูคลิปเกมที่ทางช่องของเราเนี่ยจะอัพให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูทุกวันเลยนะ มาเจอกันได้ตลอดเลย ยกเว้นวันไหนที่มีธุระด่วนสำคัญให้ลงคลิปไม่ได้เนี่ย ก็จะมาแจ้งไว้ก่อนผ่านทางช่องทางต่างๆเนาะ ใช้ชีวิตให้เต็มที่เหมือนการเล่นเกมเลยนะครับ อย่าลืมทำ Diary Quest ที่ได้รับจากผู้คนรอบตัวในแต่ละวันให้เสร็จด้วยเนาะ
俺は自分だけじゃなくて
จะได้มีความสุขทั่วๆกัน
仲間も守れるようになりたい。
แล้วไว้มาพบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปของ ARMdotexe นะ
Come on.
ใครจะนอนแล้วราตรีสวัสดิ์ฝันดีครับ ส่วนคนที่ยังไม่นอนก็ยาวๆไปใช้ชีวิตกันให้คุ้มไปเลยนะ
俺は自分だけじゃなくて
ส่วนผมต้องขอไปพักผ่อนก่อนนะ
仲間も守れ。俺は自分だけじゃなくて
โหคลิกโดนยากแท้ละน้องข้างหน้าเนี่ย
な。
Honey, come on.
คลิกไม่โดนนะไม่เป็นไร ยังไงก็จะจบอยู่แล้ว บ๊ายบายครับผม